อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันด่วนฮุนเซนเคลื่อนไหวกำลังจะวินาศสันตโรทฤษฎีสมคบคิดจีนยึดอำนาจฮุนเซนหลังเขมรเป่าหูทรัมป์ระงับภาษีไทยสัจจะไม่มีในหมู่โจรเขมรกลับลำส่งเชลยศึกที่ไทยปล่อยกลับมารบอีกครั้งกองเรือยุทธการสั่งเข้มเรือหลวงจักรีนฤเบศรงดเข้าเยี่ยมชมเข้าสู่โหมดการพร้อมรบยังไม่เริ่มก็เลื่อนแล้วเขมรมึนเลื่อนประชุมสำรวจปักหมุดชั่วคราวอ้างเอกสารไม่ทันสภาพนี้กำแพงเมื่อไหร่จะได้สร้างเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยละกันนะครับแม่ท่านผู้ชมเขมรเนี่ยนะสันดานสัจจะไม่มีในหมู่โจรจริงๆเลยครับท่านผู้ชมล่าสุดนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากท่านผู้ชมครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรากำลังจะปล่อยตัวเชลยศึกของเขมรสิบแปดคนครับ กลับทางฝั่งของเขมรแต่ถูกระงับไว้ก่อนนะครับหลังจากที่ทหารไทยของเราเหยียบกับระเบิดขาขาดเป็นรายที่เจ็ดท่านผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งระงับทันทีนะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะใช้ประจานเขมรได้ไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะ ยู เอ็น เนี่ยสาเหตุที่ไทยเราไม่ยอมปล่อยเชลยกลับก็เพราะอย่างนี้ไงเขมรมันเล่นแบบนี้ท่านผู้ชมครับยื่นหนังสือไปหา ยู เอ็น เลยครับนี่แหละหลักฐานสำคัญจริงๆที่เขมรเองจกตาไปทั่วโลกเป็นการเข้าข่ายละเมิดหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะถึงเวลาแล้วที่นักสิทธิเองจะออกมาเรียกร้องในเรื่องนี้นะครับเอารีบออกมานักสิทธิทั้งหลายท่านผู้ชมจำเชลยศึกที่เราปล่อยไปสองคนก่อนนั้นได้ไหมครับหลังจากที่เราเองเนี่ยจับเชลยศึกได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับยี่สิบคนนะครับปล่อยกลับไปสองคนเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยนะครับเกิดอาการจิตเภทหรือว่าเป็นบ้าไปหนึ่งแล้วก็กลับไปรักษาอีกหนึ่งท่านผู้ชมครับมันจะกลับเนี่ยสื่อไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับบอกว่าไม่กล้าที่จะรบกับไทยแล้วจะไม่กลับมาเป็นทหารเขมรแล้วจะไม่รบกับไทยแล้วนะครับนี่คือคำพูดของสองเชลยหนึ่งในนั้นก็เป็นร้อยตรีซัมซอมแองท่านผู้ชมครับก็ได้มีการลงนามไว้แล้วด้วยเนี่ยตามภาพนี้หลักฐานชัดที่ถูกปล่อยตัวกลับไปท่านผู้ชมครับแต่ล่าสุดนี้สื่อของเขมรออกมาโพสต์ตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับและแคปชั่นบอกว่ายังจำฮีโร่ของกองทัพของเราได้หรือไม่ซิมซอมแองได้ไหมใครที่ถูกทหารไทยจับปล่อยตัวตอนนี้หายแล้วกลับมาแนวหน้าแล้วนี่คือจิตวิญญาณที่กล้าหาญที่แข็งแกร่งที่สุดของฮีโร่ของกองทัพกัมพูชาผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ในทุกสถานการณ์นี่แหละสันดานเขมรท่านผู้ชมครับตอนเช้าจับมือกับไทยตอนเที่ยงมันยิงใส่ไทยนี่ไม่เกินจริงคำพูดนี้ท่านผู้ชมนี่คือสันดานของเขมรจริงๆล่าสุดเนี่ยเพจของกองทัพภาคที่สองถึงขั้นออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยสำหรับเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับคือทางฝั่งของซิมซอมแองเนี่ยยศไม่ได้ธรรมดา ยศเขาคือร้อยตรีท่านผู้ชมครับคือเชลยศึกที่ถูกฝ่ายไทยของเราควบคุมตัว ไว้ในช่วงการสู้รบกันระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก่อนที่ทางการไทยจะปล่อยตัวกลับไปสองรายเนื่องจากอาการป่วยหนักร้อยตรีซิมซอมแองเนี่ยป่วยหนักและอีกรายเนี่ยได้รับผลกระทบทางระบบประสาทหรือจิตเวชเราจึงได้ส่งตัวกลับให้เขาได้รับการรักษาต่อที่ประเทศกัมพูชาจึงมีเชลยศึกที่ถูกฝ่ายไทยควบคุมตัวเหลือ สิบแปด รายร้อยตรีซิมซอมแองเป็นบุคคลที่มีอาการพิษสุราเรื้อรังและเสียสติจากความเครียดในระหว่างการทำการรบโดยก่อนส่งตัวกลับร้อยตรีซิมได้ทำเอกสารสัญญาว่าจะไม่เข้าทำการรบอีกตามที่เขาได้ลงนามเอาไว้ระหว่างการถูกควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ไทยได้มีการจัดหารองเท้าให้ใส่อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมใส่จนฝ่ายกัมพูชามีการออกมาบิดเบือนข่าวว่าเขากลั่นแกล้งไม่ให้ใส่รองเท้าอีกด้วยการที่กัมพูชามีการนำบุคคลที่มีอาการทางจิตเวชเสียสติหรือสภาพจิตไม่ปกติเข้ามาทำการรบถือว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งและการกระทำเยี่ยงนี้ยิ่งเป็นที่ตอกย้ำชัดว่าการปล่อยตัวเชลยศึกที่เหลืออีกสิบแปดรายไม่สามารถกระทำได้จนกว่าความเป็นปรปักษ์จะสิ้นสุดต่อกันถึงเวลาแล้วครับนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายในประเทศไทยนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านั้นรีบออกมากู้หน้าคืนนะฮะได้เวลาแล้วที่จะทำหน้าที่เพื่อชาติต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึง ยู เอ็น ท่านผู้ชมครับเพราะว่าตามหลักสากลแล้วเนี่ยข้อที่หนึ่งอดีตเชลยศึกไม่ควรถูกบังคับกลับมาสู่การสู้รบทันทีหลังปล่อยตัวตามอนุสัญญาเจนีวา สอง บุคคลที่มีสภาวะปัญหาทางสุขภาพจิตหรือสงสัยว่ามีอาการ พี ที เอส ดี ถือว่าเป็นผู้ที่เปราะบาง สาม การนำผู้ป่วยหรือผู้สงสัยว่าป่วยทางจิตเข้ามาสู่สนามรบโดยไม่ผ่านการรักษาและประเมินความพร้อมถือว่าเป็นการเสี่ยงต่อชีวิตและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ สี่ การใช้งานทหารหรือบุคคลในสภาพที่ไม่พร้อมรบร่างกายและจิตใจอาจเข้าข่ายละเมิดหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับไม่ได้แปลกใจเลยว่าทำไมเขมรแดงมันถึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเป็นหลักล้านมันไม่รู้จักคำว่ามนุษยธรรมหรอกครับพวกนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี้ฮุนเซนเคลื่อนไหวท่านผู้ชมครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเกือบเดือนนะที่เงียบไปเลยสำหรับฮุนเซนล่าสุดนี้นะครับ ไปกล่าวพิธีเปิดสมาชาพระสงฆ์ทั่วประเทศครั้งที่สามสิบสาม ก็ได้ไปบรรยายล้างสมองประชาชนของตัวเองอีกแล้วท่านผู้ชมครับประเด็นที่พูดถึงนี่คือประเด็นศพของทหารยังส่งกลิ่นเหม็นที่ชายแดนในการปะทะกันรอบแรก มันก็ยังคงยืนยันว่าเป็นศพของทหารไทยนะฮะ ประเด็นในเรื่องของการเปิดด่านนะครับฮุนเซนบอกว่าคัดค้านให้ถึงที่สุด หากใครมีเจตนาจะเปิดด่านและ อย่าลดตัวไปขอร้องไทยเด็ดขาดนะครับโอ้โห ดูประชาชนของมันหนีเข้าประเทศเราทุกวันนะฮะอดตายกันอยู่แล้วนะครับ และพูดถึงเชลยศึกแล้วบอกว่าสิบแปดรายเชลยศึกนั้นถือว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เสียสละเพื่อชาติ นี่คือคำพูดของฮุนเซนนะบ่งบอกว่าไม่สนแล้วนะ ไม่เอาก็ได้นะไม่ส่งมาก็ไม่เอาไม่ได้สนอยู่แล้วสำหรับ นะฮะทหารสิบแปดคนเนี่ยท่านผู้ชมและฮุนเซนยังได้ประกาศข่มขู่ประชาชนตัวเองนะครับว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างสูงสุดนะครับไม่มีข้อยกเว้นหากผู้ใดยุยงปลุกปั่นนะให้เป็นอันตรายต่อความมั่นคงต่อชาติของตัวเองนะฮะหรือว่ากองทัพ นี่แหละฮะฮุนเซนออกมาดิ้นท่านผู้ชมครับอาการนี้น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วนะฮะและพอออกมาพูดแบบนี้ทีไรการปะทะมักจะเกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นเองเนี่ยจีนก็ออกมาทักท้วงแล้วนะครับสำหรับกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาบอกกล่าวเตือนไปยังทางฝั่งของอันวาว่ามันเป็นเรื่องของทั้งสองชาติไทยกับเขมรให้เขาแก้ไขกันเองนะครับผมเชื่อว่าดอกนี้แรงอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมครับซึ่งก่อนนั้นเองเนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่ากษัตริย์แล้วก็ฮุนมาเน็ตเนี่ยไปเยือนจีนแล้วก็ได้ไปร่วมดู นะครับในการสวนสนามครบรอบเจ็ดสิบปีของจีนท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับหลังจากนั้นเองเงียบเลย จีนกับทางฝั่งของเขมรเงียบกริบเลยนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของสหรัฐเข้ามา หลายเรื่องในเรื่องของการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างที่เราทราบข่าวลือกันมา ว่าได้มีการเจรจาซื้อขายอาวุธกันระหว่างสองชาตินี้ก็คือเขมรกับอเมริกาหลังจากนั้นก็มีการปะทะกันที่บ้านหนองหญ้าแก้วสร้างสถานการณ์ฮุนเซนเริ่มขยับนะครับก็ต้องบอกว่าการขยับแบบนี้มีนัยยะสำคัญอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าจีนเองก็ไม่ได้พกพออกพอใจกับเรื่องนี้มากนักนะครับเพราะว่าโอ้โหเหลี่ยมเยอะเหลือเกินลูกน้องฉันนะครับเตือนไม่ฟังตัดหางปล่อยวัดมันดีสมัยสำหรับฮุนเซนผมก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขมรกับจีนมันดูเงียบลงไป ก็มีโอกาสสูงมากที่จีนเองจะคว่ำบาตรเขมรนะครับในรูปแบบต่างๆผมเชื่อว่าทางฝั่งของเขมรเองก็มีหลายก๊กหลายเหล่าเขมรดำเขมรเขียวเขมรเหลืองท่านผู้ชมครับพร้อมที่จะฉีกถึงทางฝั่งของ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตหรือว่าตระกูลฮุนอยู่แล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าแต่ละฝั่งนะฮะทั้งเขียวทั้งแดงทั้งเหลืองเนี่ยท่านผู้ชมครับของทางฝั่งของเขมรเนี่ย เขามีผู้หนุนหลังเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางฝั่งจีนก็ต้องจับตาสำหรับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของบ้านหนองย่าแก้วกับบ้านหนองจานกันหน่อย เขมรเล่นอีกแล้วท่านผู้ชมครับขอเลื่อนประชุมการสำรวจปักหมุดชั่วคราว ไปอีกด้วย ดูมันนะฮะเขมรเนี่ยนะครับคือสำคัญมากนะครับการปักเขตแดนเนี่ยมันจะส่งผลไปในเรื่องของบ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจาน ล่าสุดนี้กัมพูชาขอเลื่อนประชุมก่อนสำรวจปักหมุดชั่วคราวอ้างส่งเอกสาร ไอทีไม่ทันนะครับตามรายงานวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจากกรณีผลการประชุม เจ บี ซี ไทยกับกัมพูชาที่จังหวัดจันทบุรีครั้งล่าสุดเนี่ยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต่อขบวนการสำรวจและการจัดทำปักหมุดชั่วคราวอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อที่เราเองจะได้สร้างกำแพงเรื่องของเรื่องเนี่ยครับหลายคนถามผมมาบอกว่ากำแพงไปถึงไหนแล้วพี่นะครับนี่ไง <laughs> นะฮะมันเลื่อนอีกแล้วนะครับบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจากเดิมเนี่ยดีเดย์คือวันนี้ท่านผู้ชมกับวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะโดยทางฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ยืนยันว่าการสำรวจและปักหมุดชั่วคราวนั้นยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงจากเดิมตามข้อกำหนดคือทั้งสองฝ่ายคือไทยและกัมพูชาจะต้องมาประชุมหารือกันเพื่อตกลงกันอีกครั้งถึงแนวทางสำรวจและปักหมุดชั่วคราวซึ่งการประชุมต้องมาประชุมที่ด่านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา เก้าโมงตรงก่อนเริ่มขบวนการนะฮะ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมข่าวได้รับข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าการประชุมก่อนการสำรวจและปักหมุดชั่วคราวต้องเลื่อนออกไปก่อน เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากทางฝั่งของกัมพูชาได้ส่งใบรับรองด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าใบรับรอง ไอ ที นะท่านผู้ชมครับไม่ทันจึงขอไปรับรองในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาแทนนะครับเนื่องจากนั้นการประชุมก็จะเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบแปด ครับเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลหลักหมุดชั่วคราวให้เรียบร้อยก่อนที่จะปักหมุดในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกาครับโดยฝ่ายความมั่นคงเองก็ยืนยันว่าการเลื่อนครั้งนี้คาดว่าไม่มีนัยยะเพียงแต่กัมพูชาส่งใบรับรองไม่ทันแต่เพียงเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ต้องจับตากันต่อผมไม่เชื่อคอมเมนต์อะไรทั้งนั้นแหละนะครับถ้ามันมาเออก็สรุปว่ามันมาถ้ามันไม่มาก็คือมันเบี้ยวคืออยากให้ร่วมมือกันให้มันเสร็จนะท่านผู้ชม คือเราเองก็ต้องการความสงบนะโดยเฉพาะแถวบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานเนี่ยนะครับทวงพื้นที่กลับมาได้แล้วก็สร้างกำแพงเลยนะครับให้ชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างปกติสุขนะครับ เขมรเองเนี่ย ไม่อยากให้มันเข้ามายุ่งยากอีกแล้วสร้างกำแพงขึ้นมาให้มันเสร็จนะครับถ้ามันไม่ปักหมุดกันเนี่ยมันก็ยังคงสร้างไม่ได้นะครับในเรื่องของการสำรวจพื้นที่เนี่ยท่านผู้ชมครับ นะเราก็ต้องลุ้นกันว่าให้มันมานะครับเราจะได้สร้างกำแพงได้สักทีนะครับ ไหนๆก็พูดถึงทางฝั่งของสระแก้วแล้วนะครับเขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งไปดูกองทัพเรือกันหน่อย ส่วนทางฝั่งไทยของเราก็งดเผยแพร่ภาพนะครับการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์นะซึ่งล่าสุดเนี่ยกองทัพเรือนะครับยิ่งออกมาประกาศกร้าวเลยนะครับถึงขั้นจะต้องใช้เรือหลวงจักรีนฤเบศรแล้วคุณวาสนานานุ่วมและฝ่ายข่าวอาวุโสทางการทหารได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับว่า กองเรือยุทธการสั่งเตรียมความพร้อมเรือหลวงจักรีนฤเบศรแจ้งงดการเข้ารับชมเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมและการรปภเรือวันถูกสอดแนวเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยและการรักษาความลับของทางราชการจึงขอปิดการเยี่ยมชมเรือเป็นการชั่วคราวและขออภัยพี่น้องประชาชนที่เตรียมมาเยี่ยมชมเรือเมื่อสถานการณ์ชายแดนดีขึ้นจะกลับมาเปิดให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมอีกครั้งนะครับก็ต้องบอกว่า ทุกภาคส่วนของกองทัพเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดนะฮะท่านผู้ชมในตอนนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับเขมรไปถ่ายคลิปเรือรบของไทยของเราที่ลอยอยู่แถวเกาะกงนะฮะท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ากลัวกันยกใหญ่ขนลุกกันแหละท่านผู้ชมในตอนนี้สำหรับเขมรนะเพราะว่าไทยของเราเนี่ย จริงจังขึงขังแบบสุดๆแล้วฮะท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะกองทัพเรือโอ้โหต้องบอกว่าการที่เขมรไปถ่ายติดเรือหลวงประจวบลอยอยู่แถวเกาะกงนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับนะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่างานนี้จับตาว่า ความเคลื่อนไหวของการปะทะกันรอบสองเนี่ยมันจะหนักหน่วงแค่ไหนนะครับ ขนาดในทางภาคส่วนของรัฐบาลยังไม่ยอมนะครับทรัมป์ก็ต้องบอกว่าท่านนายกอนุทินไม่ยอมทรัมป์เหมือนกันก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าความปลอดภัยของประชาชน และศักดิ์ศรีของประเทศนี้ต้องมาก่อนนะครับอย่ามาทำอย่างนี้นะเราเองปกป้องอธิปไตยของเรานะครับเราไม่ได้ลุกลานใครแต่เรานี่พร้อมรบเสมอถ้าคุณต้องการว่าอย่างนั้นนะนะจับตาดูกันต่อไปท่านผู้ชมครับก็ขอให้แนวหน้าทำงานกันอย่างปลอดภัยนะครับทหารไทยทุกคนปลอดภัยประชาชนคนไทยปลอดภัยนะตามแนวชายแดนท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาปอดมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟหน่อยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ประชุม